เอาเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นสาวไทยเราแซงยุโรปฝรั่งทึ่งควีนบีมของเรามือทอง17คะแนนกับหลีกฝรั่งเศสเกมแรกพร้อมกับควา้ารางวัล MVP ครับและก็อยู่ท็อป3ของหลีกในตอนนี้รวมไปถึงอัปเดตหลีกตุรกีครับต้องบอกได้เลยว,ว่าสาธิาพพณจนาวิสูตรยึดตัวหลักลงเล่นเป็นตัวจริง ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่เต็มความจุของสนามลีกตุรกีโอ้โหต้องบอกได้เลยว่าสาวไทยเรารอบนี้ครับเล่นลีกต่างประเทศพีิกสนั่นมากกว่าเดิมแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีดังภาพมีทั้งคลิปและใสต่ติไมาคุปู้ชมได้รับเริ่มกันเลยครับคุปู้ชมครับมาพูดถึงและก็เกาะติดความเคลื่อนไหวล่าสุดของสาวไทยเรากันบ้างที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกฝรั่งเศสที่มีควีนบีมพิมพิชยาครับโชว์ฟอร์มได้อย่างย,งยอดเยี่ยมหรือว่าจะเป็นลีกตุรกีที่มีสัิส ร่วมเล่นอยู่กับทีมเดนิสลีซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลงานเป็นที่ประจักษ์มากๆก,กับเกมแรกของทั้งสองคนซึ่งเรามาเริ่มกันที่หลีกฝรั่งเศสกันก่อนนะครับเกมแรกครับพิมพิชยาโกกรามนำทีมวองเดิฟนองซี่นั้นต้องเจอกับเบซิเยแองเจเป็นทีมเยือนนะครับส่วนเจ้าบ้านเนี่ยเป็นวองเดิฟนองซี่ต้นสกัดของพิมพิชยาและสิ่งที่พิกไปกว่าน,นั้นครับคือเกมนี้ก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านวองเดิฟนองซี่ที่สามารถเอาชนะไป3ต่อศูนเซตเซตแรกก็ชนะไป25ต่อ20เซต่ี่ชนะไปต6ต่อ24 เซตที่3ครับชนะไป25ต่อ23แต่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงสิ่งนี้มันเป็นไปได้การที่ควีนบีมของเรานั้นได้รับโอกาสเป็นตัวจริงทั้ง3เซตก็ถือว่าเกินความคาดหมายแล้วแต่ล่าสุดครับมีรายงานออกมากลับกลายเป็นว่าได้รับรางวัล MVP ครับในการลงเล่นเกมแรกที่ทาไปทั้งหมดนั้น17คะแนอนอย้ำอีกครั้งเกมแรกนะครับแต่ว่าควีนบีมทำไปทั้งหมด17คะแนนซึ่งสถิติทั้งหมดเนี่ยจากเกมรุก16คะแนน,นครับ เล่นเกมรุ้ทั้งหมด33ครั้งสำเร็จ16ครั้งครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็48รวมไปถึงยังบล็อกได้อีก1คะแนนครับแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น100กับการบล็อกส่วนการเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปทั้งหมด11ครั้งพลาดไปแค่1ครั้งเท่านั้นก็คิดเป็น99และการรับเสิร์ฟนั้น พิมพิชยาครับไม่น่าเชื่อว่าไม่พลาดเลยรับเสิร์ฟ100%เต็มรวมถึงความแม่นยำในเกมรุกครับก็มีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด48%โดยก็ไม่ใช่เพียงแค่แฟนชาวไทยเราที่ตะลึงและก็ะทึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีแฟนฝรั่งเศสที่ออกมาทึ่งเช่นเดียวกันครับกับการเปิดตัวแล้วเป็นผู้เล่นทำแต้มหลักในเกมวันนี้เลยแม่นเกือบ50%ทั้งเล่นนิ่งทั้งการเสิร์ฟ ทั้งการรับเสิฟเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าความมั่นใจเนี่ยเต็มเปี่ยมเกินร้อยเซและยังโดดเด่นเสถียรที่สุดภายในทีมด้วยสําหรับตอนนี้กับวงเดิมนองซี่โดยทั้งหลีกฝรั่งเศสรครับยังมีการอัปเดตสถิติออกมากับผู้เล่นแต่ละคนก็ทําให้พิมพิชยาครับตอนนี้อยู่ดาวที่3ของหลีกฝร,รั่งเศสเล่นไป1เกม3เซตตัดไป17คะแนนก็ตามหลังอันดับ1 3คะแนนตามหลังอันดับที่2 1คะแนนเท่านั้นโดยผู้เล่นที่เป็นตัวจริงของวองเดิมนองซี่ในเกมแรกเซตแรกเลยนะคร มีวอลลวิทเพื่อรวมทีมของพิมพิชาเองที่อยู่กับเดอรมันปีที่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีคาราสกิโรบิสซันและก็พิมพิชายาเองซึ่งเกมต่อไปก็ต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับโดยฝั่งของโมงเดิรนองซี่ จะโคจรไปพบกับทีมอันดับหนึ่งของตารางในตอนนี้ครับก็คือวอลเลโร่ซึ่งจะเป็นการเล่นเกมเยือนด้วยในวันที่18ตุลาคมตามเวลาไทยก็ประมาณตีหนึ่งนะครับตอนนี้สถานการณ์ของตารางคะแนนวองเดอดองซี่ก็อยู่อันดับที่5ของตารางนะครับแข่งไปหนึ่งเกมชนะรวดอันดับ1นั้นก็เป็นวอลเลโร่อันดับ2ก็เป็นมาเรเนสอันดับ3ก็เป็นวอลเล่เอาชักอันดับ4ก็เป็นแคนเนตวอลเลบอลก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือความมั่นใจภายในทีม ดูเหมือนพิมพิชาครับจะถูกยอมรับเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ควา้าแชมป์ลีกเยอรมันไม่งั้นโค้ดเนี่ยก็คงไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงแน่นอนแล้วพอมาเล่นลีกฝรั่งเศสดูเหมือนซิราเนี่ยใกล้เคียงกันมากขึ้นไม่เหมือนกับเยอรมันนะครับที่ควีนวิมของเรานั้นดูเหมือนจะตัวเล็กมากกว่าก็ต้องรอติดตามกันกันกบแมตช์ต่อไปในวันที่18ตุลาคมนี้นะครับสำหรับลีกของฝรั่งเศสเอาล่ะมาตามต่อกันอีกลีกหนึ่งกันบ้างนะครับที่ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้กับลีกของตุรกีดัรบบ้ไอกาส เป็นตัวจริงเช่นเดียวกันซึ่งก็สามารถพาทีมเดนิสลีครับเอาชนะเฟเนบาเช่สามต่อศูนเซตแต่ว่าเป็นทีมที่2ของเฟเนบาเช่เองในดิวิชั่น2ของลีกตุรกีนะครับโดยเซตแรกก็เอาชนะไป25ต่อ16ครับเซตสเอาชนะไป25ต่อ14เสเซตที่3ครับเอาชนะไป25ต่อ12คะแนน รูปเกมสกอร์เนี่ยก็เดี๋ยวว่าค่อนข้างขาดเลยแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือสฤษดิ์พรครับได้รับโอกาสลงเล่นในเกมนีด้วยเรียกว่าเป็นการยึดตัวหลักเลยก็ได้เพราะเท่าที่ดูรูปภาพและก็วิดีโอนะผมคิดว่าสฤษดิ์พรเองครับชนะใจโคนเป็นที่เรียบร้อย ก็มีโอกาสลงตัวจริงมีโอกาสลงฟาดแต่ในส่วนของสถิติการเล่นครับลีกตุรกีก็ยังไม่อัปเดตออกมานี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับสาวไทยเราในลีกของยุโรปนะครับทั้งฝรั่งเศสเอ่ยและก็ตุรกีเอ่ยผมชอบอย่างหนึ่งนะในลีกของตุรกีคือคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับตามภาพที่เห็นอยู่นี้กับบรรยากาศกองเชียร์ที่มากันเต็มสนามมากันลุ้นสนามซึ่งก็ไม่น่าเชื่อกเกี่ยวกับดิวิชั่นสองของตุรกีเองครับตอนนี้หน้าสื่อของตุรกีมีภาพของเศรษฐีพรมลงทุกโพสต์ลงทุกสื่อเลย เพราะการโปรโมทเนี่ยยอมรับว่าฝั่งตุรกีโปรโมทดีมากดูจากกองเชียร์ดูจากบรรยากาศต่างๆไม่แปลกใจครับที่เขาไปถึงลีกระดับโลกแล้วสโมสรเดนิสลีของสัตย์ระพน์นั้นมีการตั้งเป้าไว้ด้วยนะครับก็คือการคว้าแชมป์ลีกมีแฟนๆเข้าชมเนี่ยหลายพันคนเลยหลังจากการเล่นในบ้านซึ่งโปรแกรมต่อไปของเดนิสลีนะครับก็จะแข่งกันในวันนี้เจอกับอัลชาล่าเฟสไทยซึ่งก็ต้องรอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวลบอลลีกของตุรกีรูปแบบการแข่งขันเองก็จะ แบ่งเป็น2กลุ่มครับและก็จะมาคัดเลือกกันอีกรอบหนึงทีมที่ ไต่ดับขึ้นไปเล่นดีกดิวิชันหนึ่งของตุรกีได้ยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาสาวไทยเรากันด้วยนะครับสำหรับลีกของยุโรปส่วนอีกลีกหนึ่งครับดีของอเมริกานั้นต้องบอกได้เลยว่าพรพันเกิดปราดและปีนุชเป้นน้อยยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมล่าสุดเก็บชนะได้ทั้งคู่กับรายการ AU Pro วอลบอลซึ่งลีดบอร์ดตอนนี้หรือว่าตารางอันดับของผู้เล่นนะครับในสัปดาห์ที่2นั้นพรพันก็ถือว่าพังาดขึ้นมาเป็นอันดับ7ของตารางกับตำแหน่งเซตเตอร์ที่ มี247คะแนนส่วนฝั่งปีนุชแป้นน้อยนะครับก็กระโดดขึ้นมาเป็นอันดับ11ของตารางกับตำแหน่งลิเบโรและก็ถือว่าเป็นลิเบโรคนที่2ด้วยนะครับที่ทำไป 226คะแนนหลังจากพาทีมชนะได้ด้งคู่กับสัปดาห์ที่2ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่เก็บคะแนนของผู้เล่นมากกว่าถ้าเกิดมีฟอร์มดีเล่นดีพาทีมเอาชนะได้อยู่กับทีมที่ชนะเนี่ยก็จะมีแทมที่ทะยานขึ้นมาในปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นอนเบอร์ครอมบีนะครับสามารถควา้าแชมป์ไปครองได้แล้วอันดับหนึ่งในตอนนี้ของลีกเอยูโปรวัลเวสตาร์รัฐอเมริกาครับก็เป็นทอมสันจอแดนตำแหน่งตัวตีหัวเสาครับที่เก็บคะแนนไป437คะแนน ตามมาด้วยแดนนี่ดิวที่ทำไป328คะแนนและก็ยังมีคูเปอร์รีแกนนะครับทำไป326เพอร์ซอนชาร่าทำไป317มอร์แกนเฮนอีกทำไป248และก็ยังมีแม็กเคกมอลลี่แม็กเค็กนะครับที่ทำไป241คะแนนส่วนฝั่งอองแชมป์เก่าเบอร์ครอมบีนั้นก็ทำไป151คะแนนนะครับอันดับ21ของตารางนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับลีกสหรัฐอเมริกายังมีอีกนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลีกของญี่ปุ่นให้คุณผู้ชมรับทราบกาันก็กำลังแข่งขันอย่างต่อ เแม้ว่าจะเป็นทัดดาวหัตถยาหรือว่าอัจฉราพรคงยศส่วนชจรโมกสีนั้นยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวอับเดตเกี่ยวกับวัยรบสาวไทยในลีกต่างประเทศหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกัน